พี่กระเป๋าถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหมฮะ
ฉันถือบัตรอื่นหลายบัตรเลยควรจะดูไหมล่ะ
บัตร ไม่ดูดีกว่า ไปดูข่าวดีกว่า <laughs> บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับแน่นอนว่าต้องเคยใช้บริการร้านค้าธงฟ้าอยู่แล้วนะฮะแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถที่จะเข้าใช้บริการซื้อสินค้าราคาประหยัดที่ร้านธงฟ้าได้เหมือนกันนะครับติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ค่ะ ค่ะ
การแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่ภายในประเทศ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาและดำเนินโครงการ ร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และพร้อมเคียงข้างเพื่อให้คนไทยผ่านพ้นในทุกวิกฤตเศรษฐกิจ
เข้าร่วมมานานแล้วค่ะตั้งแต่รัฐบาลเขามีโครงการเริ่มมาเลยจ้ะ
เป็นรุ่นแรกที่บุกเบิกนะคะ มีเกือบทุกตัวนะคะ เหมือนมินิมาร์ทเล็กๆอะค่ะ ของใช้ของกินนะคะ
ข้าวสารอาหารแห้งพวกเครื่องใช้อุปโภคบริโภคเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรที่ขายดีสำหรับธงฟ้าเนาะจะเป็นพวกข้าวสารเพราะคนส่วนใหญ่จะใช้บัตรในงบ
ของกินน่าจะไปได้ดีกว่า อย่างเช่นข้าวสารน้ำมัน เครื่องปรุง
พอมีกำไรอยู่บ้างเราต้องสต็อกสินค้าเพื่อเพิ่มเติมให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการในแต่ละเดือนคือซื้อไปขายไปหมุนไป
เข้าโครงการก็ดีนะคะ ยอดขายเพิ่มขึ้น
ดึงดูดลูกค้าที่มีบัตรมาใช้บริการร้านค้าพื้นบ้านทั่วๆไป
ก็ดีนะ ได้ประโยชน์เยอะเลย ไม่ว่าเราทางร้านค้าหรือเป็นลูกค้านะคะ
เป็นโครงการที่ดีนะที่ช่วยเหลือประชาชนได้เอาบัตรตรงนี้มาใช้บริการ
ลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็อยากนะ เขาก็รอคอยอยู่ว่ารัฐบาลเปิดให้สมัครเมื่อไหร่ เขายินดีที่จะเดินทางเข้าไปใช้สิทธิ์ตรงนี้ค่ะ
ใช้ตั้งแต่ช่วงเริ่มโครงการประมาณปีที่แล้วอะครับ
ตั้งแต่แรกอะค่ะ
ตั้งแต่เริ่มโครงการนะฮะ
มีซื้ออาหารทานกันบ้าง บางคนก็ซื้อข้าวของเครื่องใช้เข้าบ้านอย่างเงี้ยครับ
อาหารแล้วก็ของใช้ทั่วไปเนี่ยค่ะ
ของใช้ประจำวันนะฮะ
ก็จะเป็นของใช้พวกแป้งพวกกะทิพวกน้ำตาล
ลดได้ในระดับหนึ่งครับ
ก็ได้ระดับหนึ่งไม่เยอะมากนะคะก็มันก็ช่วยได้แบ่งเบาพวกค่าอาหารค่าของใช้พวกนี้ค่ะ
ก็ได้เยอะฮะใช้เฉพาะซื้อกับข้าวซื้อของใช้ประจำวันแค่นั้นเองครับ
ถ้ายังสิทธิ์ยังว่างก็อยากให้ลองมาใช้ดูก็ได้ครับ มันจะช่วยแบ่งเบาภาระไม่มากก็น้อยในระดับหนึ่งที่แจกครับ
ก็ให้มาใช้กันนะคะพอดีถ้ารัฐบาลแจกให้เราก็ควรจะใช้ค่ะมันจะได้ประหยัดในระดับหนึ่งของเราด้วยค่ะ
ฝากบอก เพื่อนๆประชาชนทั่วไปนะฮะการใช้บัตรก็มีส่วนที่ช่วยลดค่าครองชีพได้ส่วนหนึ่งถ้าเราไม่ใช้เราก็เสียโอกาสไปเฉยๆก็ฝากถึงประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ
ร้านธงฟ้าสามารถช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนได้ และมีเป้าหมายเพื่อรองรับผู้มีรายได้น้อย โดยเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13,430,000 ล้านคน โดยปัจจุบันมีร้านธงฟ้าเปิดให้บริการแล้วกว่า 120,000 ร้านทั่วประเทศ
เนี่ยใครมีบัตรที่รัฐบาลเขาเติมเงินเข้าไปก็ไปใช้ที่ร้านค้าธงฟ้าได้ส่วนใครไม่มีบัตรก็เดินเข้าไปเลยซื้อได้เหมือนกันเขาขายของถูก
ค่ะ อันนี้ก็เป็นโครงการดีๆนะคะที่ก็มอบให้กับประชาชน
ครับ